สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง กรณีเจ้าหนี้ ต้องการยึดสังหาริมทรัพย์นะครับเจ้าหนี้ต้องส่งเอกสารประกอบอะไรบ้างนะครับ เอกสารผมจะสรุปนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่ง แบบสำเนาแบบรับรองรายการทะเบียนราษฎรนะครับ หรือหนังสือรับรองนิติบุคคลของลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ ซึ่งนายทะเบียนรับรองไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ สอง หากสังหาริมทรัพย์นะครับที่นำยึดเป็นสิ่งปลูกสร้างหรือทรัพย์มีทะเบียนนะครับเช่น เครื่องจักร รถยนต์นะครับให้ผู้นำยึด ให้ผู้นำยึดนะครับหรือเจ้าหนี้นะครับนำส่งเอกสารอื่นๆประกอบนะครับ เช่นสำเนาคำขอปลูกสร้างอาคารทะเบียนเครื่องจักรคู่มือจดทะเบียนรถยนต์เป็นต้นนะครับ สาม เอกสารอื่นๆนะครับเช่นสำเนาบัญชีค่าฤชาธรรมเนียมสำเนาคำฟ้อง หรือสำเนาตามคำสำเนาคำพิพากษานะครับ อันนี้ก็คือสรุปในกรณีที่เจ้าหนี้ต้องการยึดสังหาริมทรัพย์นะครับเจ้าหนี้ต้องส่งเอกสารประกอบอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ